สบายดีสบายดีทุกคนเมื่อนี้มาพ่อก,กับคาราเปาอีกแล้วเดอ้อเมื่อนี้เราจะนำเสนอตมหมังหุงแซ่บสไตล์บ้านเราเองก่อนอื่นเราก็มาเมบิ่งวัตถุดิบที่จะใส่เห็ดตำหมังฮุงมีอันในแด่ไปเบิ่งนํำกันเดอเริ่มจากหมักหุงหมักเพชรหัวผักกระเทียมหมักนา่หาหมักเลน,าน ส่วนเครื่องปรุงก็มีเกลือพงนัวน้ำตาลน,น้ำประแดกและกกะปิมือนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เป็นมือผักแน่ก็บ่มีไผยอยากออกไปไสก็เลยส่วนกันเห็ดตํตาหมั่หงเสแบกินน้ำกันเมื่อกาเกรียมส่วนประกอบต่างๆแล้วเฮาก็มาเริ่มเห็ดเลยทำอิฐก็กเอาหมักเพร หัวผักกะเทียมใส่พงนัวเกลือน้ำตาลลงไปพ่งกันเลยจากนั้นก็ตำตำตำพอแตกเด้อโบหอยมุนตำพอหมักเพ็ดแตกแตกัตกกบพอถ้าม,มุนลายมันจะเพ็ดแหง เมื่อตาหมักเพชรแตกแล้วเฮาขอเอาหมังฮงที่เฮาซอยไว้ลงไปจากนั่นกาพานหมักเล่นเป็นเปียงใน,น้อยๆลงไปผ่าหมักนาวแล้วบีบเอานำ้ำใส่ลงไปตามด้วยประแดกประแดกของเฮาจะมีสองแบบเนาะแบบบ้านเฮาเองแล้วก็แบบปรุงสำเร็จโฮแบบซื้อเอาเนาะ จากนั้นเขาก็ใส่กะปิลงไปนําเมื่อใส่เครื่องปรุงต่างๆครบแล้วเขาก็ลงมือตำเลยตำไปคนไปหลกักกะตำแบบหยอกยกให้เข้ากันให้เครื่องปรุงถั่วกันดีเถือนี้เขาจะตำหมักหงกินกับปิ่งตับและกกะจืนจิโรอกรอบ คุยกับเขาเหนียวหันหอนบหลายเดอร์เมื่อตำเข่ากันตำถั่วกันดีแล้วเฮาก็ซีมลดซาด กะสีเพชดเพชหน่อยหนึ่งสมๆหว,วานหวานนัวนัวซิมจนได้รสชาต์พอใจแล้วก็ตักลงจานเพื่อเคี่ยมเสิร์ฟได้เลยหน้าตาก็าสิเป็นประมาณนี้แหละนี่กะคือตำหมคุงง่ายๆเนาะบบได้ใส่ยังหลายสำหรับตับที่ว่าเฮาปี้ีแล้วนั่น เขาก่อนำมาซอยเป็นตอนยาวๆพอดีจับพอดีกัดเป็นคำทั้งหอมทั้งนัวทั้งมันคักหลายเขาเห็ดกินพร้อมกันทุกคนในเฮือนแม่แสซบหลายพร้อมหน้าพร้อมท่ากันทุกคน ทุกอย่างกาเหตุแล้วหมดแล้วแต่งเป็นพาแล้วมามามาเด้อมากินข่าทุกคนอยากบอกว่าตำหมักหงแม่นมดก่อนเนาะจิงได้มีโคกที่สองเกิดขึ้นอีกย้อนว่าแซบหลายหอมนัวแซบแซบรสชาติถึกใจได้กินหลายกินกับครอบครัว อบอุ่นแห้งด้วยหอยยิ่มอยากกินแซ่บๆต้องเห็ดกินเองเดอ้อหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาชมถ้ามักก็อ,อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด, like, ดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในเดอ้อแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอขอบใจ